Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับในเวลาเย็นๆแห่งนี้นะ <laughs> ใกล้จะมืดแล้วฟอยยังไม่ได้เล่นเลยชิบหายแล้วแล้วลีกจะเป็นยังไงมั่งก็ยังไม่รู้นะครับป่านนี้น้องๆคงจะตีแซงพี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยต้องตกแหลงทองอย่างแน่นอนเลยว้ายอันตรายจะจัดเวลาก็เหลือน้อยมาก ตอนนี้ก็คงไม่มีแพ็คใดจะเล่นแล้วนะครับเพราะว่าต้องตีลีกอย่างเดียวแล้วนะอ่ะเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ เอ้ย ตื่นเต้นชิบหายเลย <laughs> เปิด เปิดหน่อยเร็วเฮ้ยยังโยนดับเก้าสิบเจ็ดนะครับและ Dominator วู้ฮู้ก็แสดงว่ายังเข้ามาทันนะครับก็มีแต้มอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับอันดับเฮ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เก่งกันจริงๆดูอันดับหนึ่งดิ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับโอ้โห เยอะจัดๆแต่ช่างมันเถอะ <laughs> ยังไงเราต้องหนีการตกชั้นก่อนนะครับเลย ไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะครับดูตัวดิ <laughs> พร้อมพลันนะเรียกว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โห เรียกว่าอาวุธพิษส่งร้ายแรงทั้งนั้นนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวไหนไปดี เฮ้ยมันอาจจะเดือดเดือดมากก็ได้นะดูจากลักษณะแล้วนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน อ่ายกแรกจะไปแพ้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ <laughs> ก็มีก็มีส่วนอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคอย่างนี้ก็ น่าจะพอดูดิวดีๆถูๆไถ่ๆไปแล้วนะอ่ะลุย มามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับว่าจะเป็นใครนะครับแข็งแกร่งแค่ไหนนะผมว่าคงจัดสุดๆนะ <laughs> เพราะว่าต่างคนก็ต่างที่จะหนีตัวเองนะครับโอ้ย ได้ตัวอยู่อ่ะ จุดจุ๋ยเลยทีเดียว <laughs> แต่ว่าระวังตัวถูกเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะอ่าสี่ร้อยกับสี่โอ้โหเสียงดังชิบหายเลยเบานะ <laughs> อ่าสี่ร้อยเอ้ยไม่น่ากลัวป้องกันไหม ป้องกันดิไม่ป้องกันก็ขิดเลยอะ <laughs> เรียกว่าชีวิตนี่มันหลุดลอยเลยถ้าไม่ป้องกันนะโอเคมา <laughs> ไอ้ดาโคอ้าวตาเปลี่ยนไปแล้วดาโคเต่าไปแล้วนะครับ เฮ้ยลุงนี้ไม่น่าป้องกันเลยอะป้องกันทำไมวะเนี่ยโอเค <laughs> ทำฉันได้แค่นี้แหละเชบเชบนั่นเอาซิ <laughs> บอฉันไม่ได้เอาดาโก้มาด้วยนะถ้าฉันเอาดาโก้มาด้วยนี่มันจะสุดๆกว่านี้ชิบหายแล้ว ความชิบหายมาเยือนแล้วนะครับ <laughs> ความชิบหายมาเยือนแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย อ่าเก็บไว้ให้หมดเลยยังไงมันต้องโจมตีแน่ๆนัดนี้โอเค <laughs> มามีสามแล้วสินะกล้าโจมไหมล่ะอย่าไปกลัวอีดีดัด โอ้ยโจมตีสองเหลือไว้หนึ่งอีกไอ้บ้านี่ ฉลาดสุดๆ mega clever เลยทีเดียว ตายแล้ว <laughs> เราจะทำไงดีวะเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองสาม ตัวนี้มีแปดร้อยเลยว่ะสามสี่ห้าเลยนะต้องป้องกันห้าเลยนะเผื่อมันเหลือไว้ตัวหลังนะชิบหายเก็บ stack ก็ไม่ได้ เรียกว่าอันตรายสุดๆ แปดร้อยเลยอ่ะแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะดูดิแล้วมันจะโจมตีผมไหมเนี่ยถ้ามันไม่โจมตีนี่ผมต้องใช้แผนซิกแนลเลยนะมา โจมตีสามเหลือไว้หนึ่งอีกแล้วเราไปป้องกันซะห้านะครับถ้าไม่ป้องกันห้าเผื่อมันเหลือมาเราเราด้องอีกอะ <laughs> มันเหลือหนึ่งใช่ไหมสบายบือโจมตีหนึ่งโจมตีสอง โอ้ยต้องโจมตีหมดเลยไม่พออ่ะ เอออุ้ยลุงนี่เปลี่ยนตัวมาดิฝ่ามาโดย <laughs> สองสามสี่อ่ะโจมแม่งให้หมดไปเลยตายซะอย่าอยู่เลยกัดมันตามเรียบร้อยแต่เราแพ้ท่านนี่แหละแล้วตัวสุดท้าย damage ก็ไม่มี <laughs> เฮ้ยมี damage แต่ไม่มีเลือด ชิบหายจัดๆเลยนะเนี่ยมันโจมตีหนึ่งเองเหลือไว้สามนะครับ บ้าบอบ้าบอที่สุด <laughs> อ่ะมามาวัดใจกันนะครับ มาใส่เข้ามาเลยโจมตีหนึ่งผมตายนะครับมันเหลือสามโอ้โห บ้าที่สุดเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมรับ damage ได้ทีนึงอ่ะป้องกันให้หมดมา เอ้ยเอาเซ ป้องกันสามกลัวตายเหมือนกันเนี่ยมาเลย <laughs> มาวัดใจกัน เอ้ยใจมันไม่ได้อะโถ่เอ้ยเสร็จเราอย่างเงี้ยใจเราแข็งฝ่า เรียบร้อยแหมผ่านพ้นไปได้ด้วยดี <laughs> คิดว่าจะแพ้ซะแล้วตายซะนี่นะ อืมชนะไปได้ซะงั้นน่ะด้วยตัวใหม่ล่าสุดของผมเลยนะครับได้มาจาก season pass นะครับ <laughs> เรียบร้อย ผู้ชนะโชว์ซะหน่อย <laughs> เอ้าต้องมีเด็กดื้อสิโอ้โถเอ้ยให้มันได้อย่างงี้ไม่อยู่แล้วนะครับตรงนี้หนีดีกว่า <laughs> เก้าสิบสี่แล้วนะครับเออซึม ได้แบงค์ทีเถอะแบงค์แบงค์แบงค์โอ้ยห้าร้อยเลยไปแล้วเอ้ยก็ยังดีได้ ดี เอ็น เอ นะครับเดี๋ยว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 โอเว่นไปจัดการโถ่เอ้ยมาเก๊อะไรเวลานี้เฮ้ยได้แบงค์อีกอะได้แบงค์จัดจัดวันนี้ได้ห้าสิบ <laughs> แต่ก็ยังดีดิอ่าอันนี้เอามัวไปหมดเลยกู <laughs> เข้าไปอันนี้ดิโอ้โถเอ้ยมา ต่อเลยนะครับ <laughs> ตึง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 ตะกี้ไม่น่าชนะแต่ก็ชนะไปแล้ววะฟุกชิบหายเลย <laughs> ฟุกชิบหายเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้โอ้โหเลือกไม่คิดเลยอะเลือกแบบเลือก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 อย่างเดียวเลยอ่ะรุย เพราะน้องๆเก่งกันทุกคนเลยนะครับไล่บี้พี่มาแบบสุดๆเลยนะดังนั้นก็เลยต้องเลือกมั่วๆไปก่อน <laughs> ตัวไหนใช้ได้เดี๋ยวก็ว่ากันนะแพ้ก็ไม่เป็นไรโถ่เอ้ยยกสองยก ง่ายๆง่ายๆมั้ง <laughs> เอาแล้วไงความชิบหายก็เริ่มบังเกิดแล้วนะครับ <laughs> เรียกว่าเริ่มบังเกิดขึ้นในจิตใจอ่าตัวนี้พันสี่ตัวนั้นพันเจ็ดโอ้ยเฉยเฉย จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเลยอาซ่าไม่กลัวหรอกมีเลือดตั้งพันสามจะกลัวทำไมโจมตีแค่นี้มาเลย โอ้ตัวการ์ดม่วงนี่มันน่าได้เหมือนกันโจมตีหนึ่งโอ้โหแจ๋วแจ่มเลย <laughs> ฉันก็ต้องการโดนแค่หนึ่งอยู่แล้วโอเค อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้หนึ่งโอเค <laughs> อุ้ยมันไม่ป้องกันด้วยอ่ะใจมันได้เหมือนกันนะคนนี้ แข่งเหมือนกันแข่งเหมือนกันมาเลยใส่ก็มาผมว่ามันไม่กล้าใส่แล้วมันกลัว <laughs> มันกลัวโดนสวนตายแน่กล้าไหม เฮ้ยกล้าว่ะไม่ธรรมดาจริงๆจัดไปหนึ่งดอกไม่ธรรมดาจริงๆผมจะต้องป้องกันไหม อ่าไม่ป้องกันเลยก็ได้โถ่เอ้ยไม่จำเป็น <laughs> ตัวนี้ตายไปก็เท่านั้นแหละไม่เป็นไร แข็งแกร่งอย่างเราไม่ต้องกลัว <laughs> ผมว่ามันจะเสี่ยงไปแล้วนะเนี่ยดูจากลักษณะนะมีสิทธิ์แพ้สูงเลยนะครับดูดิมันโจมตีเท่าไหร่โจมตีสี่ตายสิครับผมจะอยู่ได้ไงเออ เต่าก็ไปแล้วอะ <laughs> อือซึม จะไว้จัดการเมกาชีรอนมาหน่อยเสือกตายซะก่อนมีต้องพันสองเลยเลยทีนี้ ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนตัวยังฉับไวนะครับเปลี่ยนตัวชับ ผมมีสี่ร้อยเองอ่ะน้อยจะจัดโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามตัวนี้มีสามร้อย สามร้อยมันเพิ่มอีกร้อยผมต้องป้องกันสี่เลยเนี่ยถ้าไม่ป้องกันสี่ไม่รอดเลยนะเนี่ย เออเพิ่มอีกร้อยห้าสิบไม่ไม่ไม่รอดไม่รอดแน่นอนป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่นะครับ หมาตายซะอย่าอยู่เลยชกมันนี่นะรู้จักงูเขียวหางไหมซะมั่ง <laughs> อุ้ยเอ้ย โอ้ยอย่างงั้นป้องกันสามก็ได้มาโถเอ้ย ดูที่มันจะทำยังไง มันจะทำยังไงกับชีวิต ผมจะตายหรือไม่ อ้าย <laughs> ตื่นเต้นลุ้นแล้วจะโจมตีสี่โอเค นี่แหละสิ่งที่รอคอยบล็อกได้นะครับ <laughs> เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนที่เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างไวเปลี่ยนอย่างไว แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ป้องกันไม่อยู่แล้วเก็บให้เพื่อนโอเค <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยงำยังไงมันต้องโจมตีเราสอง <laughs> โจมตีเราสองแต่ว่าเราล้มมันไม่ได้นะเนี่ย ล้มได้ไหมอุ้ยสามไม่แน่นะสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองโอ้โหไม่ไม่ถึงพันเจ็ดแน่ๆ <laughs> ไม่ถึงพันเจ็ดแน่ๆบวกค่า อาร์ จี แล้ว ดูซิมันจะทำไงถ้ามันไม่โจมตีผมนี่ โจมตีสองมามาวัดกันนะว่าผมจะสามารถโจมตีถึงพันเจ็ดหรือเปล่านะดูมีมีสี่ร้อยกระสอบเองชิบหายชิบหายจัดจานเลย ตายแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย ถ้าเราป้องกันห้าก็ไม่ได้ด้วย โจมตีไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากต้องชนะ <laughs> ชนะจริงๆด้วยนี่นะกัดก็ให้ มาแผนสูง นะคิดว่าผมจะไม่กล้าโจมตีใช่ไหมล่ะ <laughs> ผิดแล้ว โอ้โหได้สี่สิบเลยอ่ะแจ๋วแจ่มสุดๆใจเราได้ฝ่าไงโถ่เอ้ยหูหนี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 ยังไวหนีอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้จริงๆว่ะตรงนั้นโอเค <laughs> เฮ้ยแต่ก็ยังเหลือพอเหลือเวลาพอสมควรนะสำหรับคนที่แบบว่าอุ๊ยได้การ์ด common <laughs> โอเคอุ๊ยได้ ดี เอ็น เอ นี่แหละไม่ดีใจอะไรเลยดีใจดึงได้ ดี เอ็น เอ เนี่ยแล้วก็ เจ ดับเบิลยู นะ ซับเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> อ่ะก็สำหรับคนที่กำลังรีบเร่งอยู่นะตอนนี้ก็ เหลือเวลาน้อยลงไปทุกทีแล้วนะแต่ยังพอมีเวลาอยู่นะครับก็สู้ได้แหละเชื่อผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ห่างเมื่อไหร่ต้องสู้ได้ <laughs> ใช่ถ้าใครยังไม่ห่างเมื่อไหร่ต้องสู้ได้อยู่แล้วนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาไว้กลางนะเพราะว่าไม่ได้ทีเด็ดต้องต้องปล่อยทีหลัง <laughs> ไม่รู้เลยการ์ดทีเด็ดต้องปล่อยทีหลังอ่ะลุย มาผมก็เข้าสู่ยกที่สามแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เล่นง่ายจัดๆเลย <laughs> เรียกว่าเทพธิดาแห่งชัยชนะนี่มันเข้าข้างผมจริงๆแต่ยกนี้แหละนี่ไงหูหูประเด็นเดือดมาละ <laughs> ไอ้ยกแห่งประเด็นเดือดมาแล้ว ตายแล้ววะตายแล้วเว้ยตายแล้ววะไม่ป้องกันด้วยเป็นไง <laughs> อยากแพ้คนมันอยากแพ้ทำไงดีอะโถ่เอ้ย ไม่ป้องกันด้วยอ่ะเป็นไงเมกาชิรอนมาเลยไอคนนี้ต้องได้พร้อมผมแน่ๆเลยโอ้โหผมเพิ่งรู้เนี่ยเลเวลหนึ่งนี่มีพลังโจมตีต้องห้าร้อยสิบเนี่ยบ้าจะจะเอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนทำไมวะ <laughs> เปลี่ยนงี้ผมก็ไม่ตายอะดิไม่โจมตีด้วยโอ้โห ใจดีสุดๆชอบเลยรักเลยรู้สึก love love เฮ้ยรู้สึก love นายเลยทีเดียวอุ้ยมันป้องกันไปแล้วว่าหมด stack ไปแล้วโอ้โห ความได้เปรียบไม่มีแล้วทีนี้ <laughs> มีการที่เราจะชนะมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> โจมตีสองไม่ทันแล้วโอ้ย <laughs> เสร็จโกโรราเอาสินี่ไงเก็บไว้สี่แล้วนะครับดูซิว่ามันจะโจมตีผมไหมโจมอยู่แล้วแหละใจมันไอคนนี้ใจมันได้ มันกล้าเปลี่ยนตัวมาสู้เลยโอ้เหลือหนึ่งอีกแล้วใจไม่ได้อีกแล้วไง <laughs> ทำไมจะต้องเหลือหนึ่งกันตลอดเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ เนอะหนึ่งไม่ช่วยอะไรเชื่อผม <laughs> เจ๊งสู้ต้องสู้ให้สุดเด้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเฮ้ยต้องสี่ห้าเลยเหรอสี่ห้าแล้วก็เอ่อเหลือไว้เพื่อนสามเลยนะครับ นี่ไงตายอยู่ดีอ่ะ <laughs> นี่นะบอกแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไร เออซึมอุ้ยมีสี่สี่ห้าห้า <laughs> อุ้ยรู้งี้ป้องกันก็ดีอ่ะโถ่เอ้ยมีสี่ห้าห้าเอง โอ้ยเราไปทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยไม่ได้มองเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว stack มันก็หมดไปโจมตีสามเลยหนึ่งอีกดิ <laughs> ไม่กล้าโจมตีสามเลยหนึ่งโอเคผมตายเอือ มาตัวนี้เก่งที่สุดในลุ่มน้ำแล้ว <laughs> ถ้าตัวนี้ชนะไม่ได้นี่เราคือแพ้ไงมีแค่นั้นละ โอ้โหเพิ่งเอาออกมาจากไอ้นี่เลยนะ เรียกว่าเครื่องเลยเครื่องทำอาหารไม่ใช่เครื่องผสมเนี่ย มีห้าร้อยก็เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยนะครับโอ้โหรับ damage ได้ทีเดียวนะครับ อ่าเอ้ยไม่ได้ดิมันลดมันลดมันลดไม่ได้เพิ่มอ่าเหลือแค่สองร้อยห้าสิบป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็พอเหลือไว้สองโอเคโอ้โห เราไปคิดเพิ่มให้มันซะงั้นอ่ะนี่ตายโอเค เหลือแค่สองห้าห้านะครับ <laughs> ลดแรกแจกแถมเลยทีเดียวสองห้ามาเลย มีสี่กล้าโจมไหม โอ้ยโจมตีหนึ่งนี่แหละบอกแล้ว ว่านายจะแพ้เพราะคำว่าหนึ่งเฮ้ยไอ้พวกที่ชอบเหลือหนึ่งตายซะเลยอย่าอยู่เลย จัดการมันเจฟฟี่ งับงับนี่ เรียบร้อยวู้ฮู้เมกาชิรอนก็ยังต้องล้ม <laughs> โอ้โหหมุนตัวโชว์สักทีหนึ่งโอเค อู้ได้อีกสี่สิบอ่ะโอ้โหเจ้าแจ่มสุดๆผมชอบใบพายตัวตะกี้มากเลยนะครับอ่า <laughs> ฮาฟฟี่ผมเรียกเจฟฟี่ตลอดอ่ะเฮ้ยก็คนมันติดอ่ะโอเค เออเอ้ยร้อยสิบอ่า แต่เราก็ได้สองร้อยนะ <laughs> เป็น ดี เอ็น เอ นะครับอืมเจ้าแจ่มเลยทีเดียวเออซึม เอ้ยได้อีกแล้วอ่ะ ไหนดูเวลาได้เหลืออีกแค่ไหร่นะ เฮ้ยเหลือไม่เยอะแล้วว่ะเหลืออีกสองชั่วโมงเองอ่ะบ้าจะจัดเลยอ่ะเฮ้ยมาต่ออีกสักยกดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆนะครับเออคนมันเก่งนะเอาอีกสักยกหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้โอ้โหไม่ได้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 ผิดแผนผิดแผนเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอเค เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ <laughs> มึงทำอะไรของมึงวะไอ้นุ๊กก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอเค ไม่ได้เลยพี่เม็กไม่ได้ออกไม่ได้นะครับ เลเวลอุตส่าห์ทำเลเวลมาสามสิบแล้วไม่ได้เลยต้องได้โชว์สักนิดนึง <laughs> จริงผมยังไม่ได้ซื้อพี่เม็กเลยนะเพราะว่า ได้จากอะไรอะไอศึกป่วนน้ำฉลามข้างอะ <laughs> เรียกว่าได้ศึกป่วนน้ำฉลามข้างจะจัดอะโอเค อืม ไม่ตรงไม่ตรงใจเท่าไหร่เนี่ยไม่ตรงใจไม่ตรงใจโอเคป้องกันไว้ก่อนในเมื่อเราไม่รู้สึกไม่ตรงใจก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับชิบหายแล้ว ตายแง่แก่ไม่มีทางรอด ตึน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  เฮ้ย ไม่ทำอะไรเลยอะ ไม่ทำอะไรเลยนี่ตกใจนะตกใจมากเปลี่ยนตัวนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นเอาซิ <laughs> จะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้มาเลยมีสาม มันดูดิมันจะกล้าโจมตีไหม <laughs> เปลี่ยนตัวโจมแน่นอนทีนี้กูตายแง่ <laughs> ตายแง่ซะไม่โจมตีว่ะอุ้ยทีนี้มันเปลี่ยนมาเข้าท่าเข้าทีสุดๆนี่แหละที่ผมรอคอย <laughs> อือหือเปลี่ยนมา มันคงคิดว่ามันเป็นต่อแล้วนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เพราะเราเราเป็นคนต่อ <laughs> เขาไม่ได้เป็นคนต่อเขาเป็นคนคิดอย่างเดียวเอาเยอะเหลือไว้หนึ่งอีกแล้ว ในพวกนี้จะเหลือไว้หนึ่งทำไมอีกแล้วเฮ้ย ตายลอยน้ำอยู่นานเลย <laughs> เรียกว่าไม่ยอมไม่นี่ไม่อยากออกจากสังเวียนว่าเอาฉันมาแกงได้ไงเนี่ยฉันอุตส่าห์อยู่ตัวที่สองแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าเหลือไว้หนึ่งก็ไม่ช่วยอะไรนะครับนี่ไงเห็นไหมเหลือไว้หนึ่งก็ไม่ช่วยอะไรตายซะนี่นะเรียบร้อยงูเกี่ยวหางไหม <laughs> มีเจ็ดร้อยสี่สิบหกเลยนะครับทีแรกเนี่ยกลัวตัวนี้ที่สุดเลย <laughs> ไอตัวที่สองนี่ไม่ได้น่ากลัวรีบเปลี่ยนมานะครับ โจมตีสิโอ้โหไม่เหลือไว้หนึ่งอีกอะโถ่เอ้ยใจไม่ได้อีกแล้วไง <laughs> เป็นผมมาเหลือไว้หนึ่งตลอดเลยหนึ่ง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 มาเหลือเมกาโลดอนตัวเดียวแล้วนะครับเพื่อนร่วมทางไม่มีเลยไม่มีใครอยากคบอะเพราะเก่งสุดๆ <laughs> เก่งจัดเกินไปเลยไม่มีใครอยากคบป้องกันสองอุ้ยอยู่แล้วอะอยู่ไหม อยู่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 ไม่ธรรมดาป้องกันสามดีกว่าเดี๋ยวเผื่อ เอาชัวร์เอาชัวร์ <laughs> แต่จริงก็อยู่แล้วแหละแต่ว่าให้ได้ใช้ไม่ตายก็โอเคแล้วนะครับ อู้มีพันหกนะ แต่ว่าก็ล้มได้อยู่แล้วสบายสบาย ยังไงหอยก็เป็นอาหารของพี่เม็กอยู่แล้วนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะตัวเราใหญ่เนี่ยเราอาจจะกินอย่างอื่นนอกจากปลาหมึกวะ <laughs> มา เพราะปลาหมึกมันอาจจะกินยากอ่ะ ไม่เหลือไว้หนึ่งอีกอ่ะโอ้โหเหลือไว้เยอะเกินไปเลยตายแกถ้าเหลือหนึ่งอาจจะรอด <laughs> เฮ้ยกัดมันพี่แม็ก บินขึ้นไป หลอกล่อทำเหมือนจะไม่กัดนะครับแล้วก็ม้วนลงมา ด้วยความแรงสูงงาบเข้าให้ ประมาทไงตายนะครับประมาทตายเป็นเหตุ ประมาทเหตุเป็นตายอะไรสักอย่าง <laughs> มูยิ่งพูดยิ่งมั่วไปใหญ่อะอะไรอะประมาทเหตุเป็นตายอะไรเนี่ยโอเคงาบ งาบกล้องไปแล้วนะครับอู้ได้สี่สิบอะโอ้โหได้สี่สิบรัวๆ อ่ะ พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับอยู่อันดับที่เจ็ดสิบเก้านะครับดูซิว่าน้องๆจะไล่ทันไหม <laughs> อ่ะ พอแล้วนะครับ เหนื่อยแล้วอะ แรนโอเค <laughs> ชึบชึบอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็คลิปสรุปผมรีดก็เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะส่วนมากแล้วผมก็จะไปสรุปวันรุ่งขึ้นนะเพราะว่ามัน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 เลิกมืดไงมันเลิกตั้งแต่มันเลิกตอนสองทุ่มใช่ไหมฝ่าผมจะอัดเสร็จใช่ไหมผมอัดเสร็จแล้วว่าฝ่าจะตัดฝ่าจะต่อฝ่าจะอะไรฝ่าจะลง มืดตึ๊ดเต๋อใครจะดูอ่ะ <laughs> ดึกแล้วใครจะดูไม่มีคนดูนะผมก็เลยต้องไปลงพรุ่งนี้เช้านะอ่าต้องเข้าใจกันด้วยนะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายต้องรอตอนเช้านะครับผม <laughs> อ่ะส่วนวันนี้ผมพอดีฝ่านะอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับว่าจะได้กันหรือไม่ได้กันนะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์แหละครับคอมเมนต์ได้นะมีอะไรก็สอบถามได้นะถ้ารู้จะตอบให้นะวงเล็บถ้าไม่รู้ก็ไม่ตอบไง <laughs> แล้วคนไม่รู้จะไปตอบได้ไงเราจะบ้าเลยนะตอบมั่วๆซั่วๆเดี๋ยวเออถ้าเกิดเขามีข้อมูลที่ชัดเจนพอเราเขาก็จะแบบว่าเราก็จะหน้าแหกไงไม่ใช่อะไรอะ <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ ฮ่าฮ่า ไปแล้วเฟ้ย